เฮ้ยมันจะตายมันจะตายเพื่อน
เอ้ยไหวไหวพี่เจมไหวพี่เจมไหวพี่เจมไหว
ผมเอาอยู่แล้ว
อะไรวะมันจะตายเพราะพี่เจมได้ไง
โอ้เอาอะไรมาตายคุณเฉยโอ้เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ เจมโคเอาหมด เจมโค80ชีวิตอะพูดแค่นั้นพูดแค่นั้นดีกว่าว่าเป็นเจมโค8
ได้เลยจะทำให้เห็นเองว่ากาลีมันเวทบูได้
<laughs> เดี๋ยวจะทำให้เห็นเองว่าการเวทบูมันจะทำให้ตายได้นะ
ไม่นี่ไปกับเชอเลยทุกคนเลยปล่อยเขาไปทำ
เฮ้ยอะไรอะฮัลโหลเล่นอะไรกันเนี่ยน้องๆแพ้ดูจากทรงละ
The Force has everything you will ever need.
เฮ้ย
ภาระ
มา
ดูจากทรงละ
กับคนดังวะ
ภาระ อะไรกันวันนี้ FC อะไรกันเนี่ย
นี่นี่ นี่นี่นี่ วาง skill แกล้ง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  เฮ้ยเราไม่เวลสอง เฮ้ยเราอย่ากลัวเราอย่ากลัว
Pain slumbers because of a child's innocent curiosity.
อุ้ยโอ้โหไม่ทันอ่ะแบบนิดเดียวเองอ่ะ
เฮ้ยนี่ไปเวทเขาจริงอะเนี่ยฮัลโหล
เดียวเกือบได้แล้วอ่ะ
โอ้โหยังไม่เวลหนึ่งเลยกูดูทรงแพ้ละดูทรงแพ้ละ
แล้วทำไมปล่อยเมดใหม่หลุดวันเนี้ยโอ้ยเหลือเชื่อ
แล้วใครไม่แบนอ่ะแล้วทำไมคุณเชอเวลน้อยกว่าซับฮัลโหล
ใช่ค่ะ
โอ้แพ้ละ
Sow the seeds of happiness
อะไรก็ซับมาดูดเวลเชื่อโอ้โ
and harvest
เดี๋ยวนะซับมันดูดเวลได้ที่ไหนอะไหวปะเนี่ย
ห จริงจริงเมื่อกี้เห็นเลยเขาเพิ่งมาออกของซับเมื่อกี้จริงๆ
โอ้ใส่ร้ายอีกแล้วดูดิใส่ร้ายเพื่อนในทีมอีกแล้ว
เปล่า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 ฉันไม่ได้ใส่ลาย
ชัวร์ดูอย่างทรงละ
เปล่าเลย ดูดิดูดิเห็นปะเขาบอกตายตายเออ
เฮ้ยดูแก๊กนี่แกเอ้ยซับกูอยู่ไหนเนี่ยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โหเวทปากกูพังพินาศเฮ้ย
ก็พี่เจมส์ก็ร้องออกมาร้องออกมาเดี๋ยวเชิญไปช่วยเลยเนี่ยเชิญเดินไปกันแก๊กเลย
เอ้ยเอาซับไม่เอาคุณเชอโอ้แพ้ดูทรงละเอ้ยมันมาอีกแล้วน้อง ไม่ได้หรอก
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเชิญเดินไปกันแก๊กเลยเดินไป
The Force has
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่
กันเลยเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยว
everything you will
ต้องมาละไม่ต้องมา
นี้เลย
ever need.
ละไม่ต้องมาละคนไรป่า
เอาไม่ไปแล้วเหรออะไรแก๊กอยู่ล่างพี่เจมส์หลอนเลยอะ
หลอดอะไรอะมัน
แก๊กไม่อยู่ล่าง
ดึงบูไปสองรอบแล้วว่าถามว่าหลอดอะไรอะเอ้ยข้างบนพี่มาอยู่เนาะ
โอ้โหไม่จริงไม่จริงไม่จริงไม่มีหลักฐานเลย ไม่มีหลักฐานเลยเอ้ยไหวไหวพี่เจมไหวพี่เจมไหวพี่เจมไหว
เฮ้ยมันจะตายมันจะตายเพื่อน ผมเอาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเอาผมเอาอยู่แล้วแล้วผมเอา
เอ้ ยของจริงของจริง
Once again
มันจริงด้วยแค่นั้นน่ะ
เชอก็ไหวเหมือนกันเชอก็ไหวเหมือนกันเชอก็ไหวเหมือนกันเออฟิกเกอร์
strove to luck.
เฮ้ย
เชอก็ไหวเชอก็ไหวเชอก็ไหวเหมือนกันได้อีกตัวหนึ่งได้อีกตัวหนึ่งก็ไหว
เกือบตายเกือบตาย ลิโป้เปิดเลยน้องมันต้องงานเอ้ยไอ้พ่อหนุ่มแขนโตลงไป
เออ โอ้โหเหลือเชื่อ เออพี่มีนดูจากทรงแล้วน่าจะเดือนหน้านะเออ ส่งฮอนคูให้เจมด่วนตะโกนแต่เริ่มเกมเฮ้ยเสียงปกติ
ตะโกนอะ ตะโกนอะไรเสียงปกติเฮ้ยเอ็งไหวปะวะเอ็งเคยดูปะเนี่ยน้อง
เออโอ้โหดูมันต้องใส่ลายด้วยเลยอ่ะ
เอ็งเป็นเปล่าวะ เอออย่าใส่หลายดิไปชอบเลยว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเธอปกป้องเองเธอปกป้องเองไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหปกป้อง ปกป้องเหลือเชื่อ
เดี๋ยวจะปกป้องเองอุ๊ยเอาปะล่ะนี่
เฮ้ยเฮ้ยตายเนี่ยตายเนี่ยตายเนี่ย
ตายดิตายดิเอ้ยแล้วโอ้โห
หมายถึงทีมเราหมายถึงทีมเราอะตายเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยกาลีมากาลีมา
ปล่อยมันรอดอ่ะโอ้โห
เฮ้ยตัวอะไรอะไอ้นี่ตัวอะไรอะทุกคน
เฮ้ย
มันเจ็บมันเจ็บครึ่งหลอดแล้วจะตายแล้วมันไส้แห้งแล้วมันไส้แห้งแล้ว
เอาดีเอาดีเอาดี
ผลักเขาที่หน้าไปทีแล้วก็วาร์ปเข้ามายิงอ๋อ
เอาดีเอาดีเอาดี ทำไมมันไม่ขึ้นแอสซิสวะ
อุ้ยอุ้ยเจ็บหนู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 เจ็บโอ้ยหนูเจ็บ
เกือบเกือบเกือบ โอ้ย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 
เกือบตาย
โอ้เป็นตัวเล็กเลยดิโอ้หนูน้อย
โอ้โห
ตัวเล็กตัวน้อยเหลือเกิน
หนูเจ็บหนูเจ็บหนูปางตายอ่ะ
หนูเจ็บตัวเหลือแค่เนี้ย
ได้แค่นี้แหละเขาเรียกว่าต่อให้ก่อนต้นเกมอ่ะเนาะ
ตัวเหลือคืบนึง
Everything is
เฮ้ยข้า
อ๋อ
worth
มาลิโป้เพื่อน
late game เอรันดอร์ไม่ได้แล้วนะ
cherishing.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยดูโอ้โหมันดูอะไรขนาดนั้นนะ เอ้ยเอ้ยไหวไหวไหวล่างไหวล่างไหว ล่างไหวโอ้ carry วิ่งหนีเลยโอ้
เฮ้ย carry ไม่ช่วยเพื่อนอ่ะน้องโอ
โอ้ยเหลือเชื่อ้
เหลือเชื่อเลย
เอ้ยใจเย็นเธอวิ่งอยู่เอ้ยโคตรเอาโคตรเอาโดนดึงเข้าป้อมไปดิ
เอ้ย ตัวอะไรขึ้นบนวะตัวเลนขึ้นบนพ่อหนุ่มลิโป้พ่อหนุ่มแขนโต
เอาดิ โอ้โห ล้านจัดจัด ล้านจัดจัดเลย
The queen
เอาดีเอาดีเอาดี
ร้านจัดจัดเฮ้ยเอาดีเอาดีคลิปกลางเอาอยู่แล้วคลิปกลางเอาอยู่แล้วคลิป
slumbers because of a child's innocent curiosity.
เอ้ยเอากลางเอาหน่อยวะเอาหน่อยวะมันจะตายเพราะตูเลนได้ไงเออเอาหน่อยวะ
กลางเอาอยู่แล้ว โอ้เอาอะไรมาตายคุณเชยโอ้ดูดิ
ไม่พี่เจมไอโปอมตะซื้อมาเท่าไหร่นะ
150กันเองเลยกันเองเลยกันเองเลย50 บาทพอ
อุ้ยซื้อมาแพงจัดอ่ะ
เฮ้ยมีโปรอะไรวะเฮ้ยเองไหวเปล่าวะ
โอ้โห คือดูออกเลยนะยังไม่เลิกใช้อีกเหรอ โอ้โหใช้ตลอดเลยเดี๋ยวเทลฟาร์มมั่งอะไรบ้าง
กูตาย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูเชอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอรับให้เธอรับให้เธอ
กูไม่ตายกูเป็นอมตะ กูมีโปรกูเปิดโปรกูแค่นั้นแหละกูบอกแค่นั้นดีกว่าว่ากูเปิดโปรเนาะ
บอกแล้วเขาชอบโปมา150เขาชอบมา
ธรรมดาธรรมดา
โอ้โหโคตรโกงอ่ะ
ธรรมดา
เนี่ยทำแบบเนี้ยเราก็แบบ
พักเนี่ย พักเนี่ยโดนขีตีตายจะร้องไห้เฮ้ยลิโป้พอโปรแตกพระราน้อง
เฮ้ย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 เราตายจริงเราตายจริง
ไม่มีตายไม่มี
Times will ease
โอ้ยไม่ตายหรอก
ตายระดับนี้แล้วโอ้ระดับโลก
ไม่ตายหรอก
will not heal the wound.
เลือดเหลือนิดเดียวยังไม่ตายเลยเปิดโปรอะทำเป็นพูด
ธรรมดา
ทำมาเป็นพูด
ใครๆเขาก็รู้กัน
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยได้ได้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแชร์ติเลยเหรอ พี่แจมสรุปตัวใหม่มันคือชื่อตัวอะไรอะ
ฮะยุ้ย
Sow the seeds of happiness
อีกแล้ว
ยุ้ยยุ้ยตรงตัวเลยคนไทย
and harvest
คือ
joy.
ไม่มีชื่อที่ดีกว่านี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ no no ยุ้ย
มันไม่ใช่ UA เหรอครับ
เอ้ย no no ยุ้ย มันคือยุ้ย เฮ้ ย
No no no
ยุ้ย
ยุ้ยยุ้ยยุ้ย
ยุ้ยคือพอเข้าใจได้แต่อียุ้ยนี่มาชื่อเต็มเกินไปปะ
ยุ้ยยุ้ยยุ้ย เนื่องจากเราไม่ได้เล่นไงเลยฝั่งได้เล่นตลอดอ่ะเราก็เลยเรียกมันยุ้ย
เออจริง ทำไมฝั่งเราไม่เคยได้เล่นเลยแต่จริงๆฝั่งเราอะอย่าเล่นเลยดีแล้ว
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ดีแล้ว
This
อ๋อคุณเชอเล่นไม่เป็นลืมดูไปโทษที
has everything you will ever need.
อ๋อ อ๋อนี่คือดูถูกเหรอ
ไม่ได้ดูถูกก็พูดว่าตามความจริงอ่ะ
อ๋อเนี่ยแสดงว่าไม่มาดูเชอแบบ stream อะเออแล้วก็เราก็พูดอะ
ดูทุกวันน่ะเมื่อวานก็ดูใส่กี่เพ้าสีแดงแน่ดูจริงนี่หว่าไอเด็กคนนี้มันดูจริงไอเด็กคนนี้มันดูจริง
อุ้ย คิมิโนโตะเลยอะเนี่ย
คิมิโนโตะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงแรงแรง
ดูทุกวัน
อุ้ยอะไรวะมันไม่ตายได้ยังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เจมโอ้โหจังหวะนี้ไปไหนอ่ะพี่เจมโคหายไปไหนอ่ะจังหวะเนี้ย
อะไรอะไร ผมอยู่บนเกี่ยวอะไรกับผมมาดูดิคุณเชยโยนโอ้เกินไปบุ้ยฮัลโหล
โอ้โหไม่เป็นแบบไม่เป็น ไม่นี่เลยไม่ช่วยกันเลย
อ๋อช่วยแล้วผมอยู่บนได้เดี๋ยวผมซื้อเดี๋ยวผมเติมโปร teleport ไปอีกอันละกันเดี๋ยวแล้ว warp ลงไปช่วยแค่นั้นอะ
โอ้โหปล่อยเธอตายอ่ะแบบ มันเหลือเกินวะมันเหลือทน
โอ้โหร้องปล่อยตายผมตีป้อมบนอยู่ร้องปล่อยตายเหลือเชื่อจริง
The queen slumbers because of a child's innocent
อย่างงี้อย่าง งี้โลมผิดโลมผิด
เออลงผิดพูดถูก
คือแบบเชอโดนดูดแบบจริงจังเลย
curiosity.
อ้าแม่จ๋าโกโก้กว่า
ผมผิดอีกแล้ว
โลมผิดโลมผิดเชอโดนดูดแบบจริงจังไม่มีใครมาช่วยเลย
เฮ้ยตูเลนเหมือนลงล่างเลยว่ะ
ไอ้คนไม่ใช่ยังไงก็ผิดนะครับ
เออเอาดี
คนไม่ใช่ทำอะไรก็ไม่ใช่นะจ๊ะ
ตัดบทตัดพอ ลูกเพจเชอบอกว่าพี่เจมาข้ามหินแล้วยังมาบูลลี่เขาอีกเหรอฮะ
อะไรนะ
ฮะ มาบูลลี่เชอเหรอถึงที่เลยเหรอเชอเล่นยูยี่นี่คือแบบดีมาก
อะไรอีอ้อยไอ้ยุ้ยพูดผิดตัวอะไรกันแน่วะเนี่ยสรุปมันคือตัวอะไรวะกูเรียกมั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ล้างให้แล้วครับ
ซั่วเนี่ย เฮ้ยพี่ซอยอยู่น้องสารบัน
เอ้ยเอาดิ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 โอ้โห
เฮ้ยกูเชิญหลานน่ะโอ้เกินไปไหมอ่ะโอ้เซ็งว่ะ
เปล่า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 เชอไม่ได้รัด
โอ้เกินไป
เปล่าเปล่า
บางทีคนเราอ่ะ
เปล่าเปล่าเชอตีป้อมให้เชอเป็นเมดตีป้อมให้โอ้ย
โอ้เกินไปร้านช็อตร้านช็อตแล้วร้องแล้วบอกตีป้อมเหลือเชื่อเลยโอ้โหเสียใจอ่ะ
ไม่โอ้โห เปล่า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 ไม่ได้ร้านไม่เคยร้านเลย
โอ้โหเห็นกระตา
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยที่จะไม่รัด
จริงไม่เคยไม่เคยร้านสิโอ้โห
ธรรมดา
อะไรกันครับเนี่ย เอานะเอานะเอานะเอาเลยนะไปเลยแทงตีป้อมเลยเชอ กดอันตีให้
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
ให้แข่งตีป้อม โอ้โหเหลือเชื่อ
สวย สวยเอาไม่เป็นไรโดนดึงเลยเชอตีป้อมต่อสวยสวย
โอ้โหถ้าไม่มาก็ไม่น่าแตกอ่ะดูทรงละ
โอ้โหคือมาร้านป้อมเชอยังจะพูดอีกโอ้ เหลือเชื่อเลยพี่เจมส์ไม่คิดว่าโอ๊ย
อย่าเอ้ยอะไรอ่ะอย่าว่าให้กันตรงนี้เลย
โอ๊ยเอาอีกแล้วโดนดึงอีกแล้วอุ้ย ไม่เป็นไรช่วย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 ยิงช่วยช่วยยิงอุ้ยจริงจังจริงจัง
เฮ้ยป้อมยิงกูกูเล่นไม่ได้แล้วเอง
อุ้ยอุ้ยลาดเกินลาดเกินลาดเกิน
แบ่งตังค์ให้ทีมบ้างพี่เจเดี๋ยวนะพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยโห ก็อย่างนี้แหละ
เออรู้แน่อะไรอย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยแหละพี่เจว่าเหมือนลุงข้างบ้านอ่ะ
ก็คนเราเป็นเจ้าสัวดูบุยอ่ะมันก็จะรวยเป็นธรรมดา
เออเหมือนลุงข้างบ้านอ่ะอุ้มอินตังไว้คนเดียวก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปป่ะน่ะอันนั้นอ่ะเฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องพูดชื่อผมนะผมขอแค่นั้นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรก็ได้อ่ะ
อย่าลืมมาเยี่ยมเชอด้วยละกัน
เออเดี๋ยวเอากินอะไรอ่ะข้าวต้มข้าวต้มดีกว่าน่าดีสุดละ
ข้าวต้มโอ้โหอาหารซีกินสุดเฮ้ย
อ้า แม่จากโกโก้กว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ฉันช่วยจะช่วยจะช่วยฉันรับให้ damage นี้ฉันรับให้ อุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรดูดิ โอ้โหดูดิ
ไหวไหวคุณเชอไหวไหวเดี๋ยวกลับไปช่วย
เออเชอไหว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 หมดอะมาดิ
ไหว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 เลยไหวไหวเลยพวกนี้มันแบบว่าเด็กหนังไก่อ่ะพวกนี้มันเด็กหนังไก่
มาดีมาดีเชอไหวหมดมาดีมาดี มันไม่เอาอ่ะมันเด็กอ่ะ
โอ้ไม่กล้าดีกว่าฝังไม่ใจเลยเซ็งว่ะ
โอ้ เออดับเลยดับเลยพวกปอดแหเอ้ย
เออพวกหนังไก่อ่ะ
เอ
ไปตรงกลางเลยลิโป้ลุยเราและนาย
อะไรคือผีเสื้อ100
ไป
ตัวเหรอเขาใช้โปรอีกแล้วเหรอ
โหชาถอยลิโป้สวยลิโป้เองโยนทำไมวะใครบอกเองเข้าไปอ่ะโอ้เกินไปมุ้ย
เออ โอ้โห
โอ้เสียใจว่ะเล่นอย่างงี้
โอ้โยนแบบนี้เหลือจะเชื่อเลยวะ
เออคนนี้นิสัยไม่ดีเลยอย่าหลอกให้เพื่อนเข้าไปตาย
จริง คนอย่างลิโป้เหรอ
<laughs> ใช่ใช่คนยิงโป้ เออแกงอะไรกูโดนเอสุยิงสองนัดแล้วลิโป้กูยังใส่ไม่หยุดเลยน้อง
อ๋อ แล้วไปแล้วไป ใจ
ใจร้ายใช่ไหมคุณเชอใจร้ายใช่ป่ะถูกเห็นป่ะลิโป้บอกแล้วไม่มีใครช่วยเลย
พี่แหละ
ใส่ไม่ดี
เออจริงชอบปล่อยให้คนอื่นตายโอ้
โอ้ปล่อยคนอื่นตายนิสัยไม่ดีเลยคุณเชอไม่ไหวว่ะ
จริงจริงโลมอะโลมอะชอบทำแบบนั้นตลอดเลย <laughs> เอาอีกแล้ว
อะไรวะน้าโยนกันมั่วเลยเฮ้ย
โลมอีกแล้ว
โยนกันแบบว่าเละเทะเลยน้อง
เอาอีกแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไหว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 เชื่อไหวมาก
เฮ้ยปิดข้างบนหน่อยโป้โป้โป้รอบนี้
เอาไปใช่ไหม
อุ้ยดูยุ้ยดิดูยุ้ยดิดูยุ้ยดิอุ้ยดูยุ้ยดิ
กูเอาจริงกูเอาแม่งจริงกูเอาแม่งจริงโป้รอบนี้พี่มาน้อง
อุ้ยโอ้โหบนนี่ทำหนึ่งลุมสองทำพูดใหญ่เลยอะเสียงดังเลยอะหนึ่งลุมสองอะ
เฮ้ยอะไรย่าอะไรย่าอะไรย่า 1-1ก็ไหว1-1 ก็ไหวโอ
โอ้โหเสียงดังเลยอะ อันนี้เขา 3-4อะเขายังไม่พูดเลยอะเหลือเชื่อ
้ ฮัลโหลก็เกมเล่นเป็นทีมป่ะฮัลโหลเฮ้ยกูผิดอะไรวะเนี่ย
<laughs>
เกมเล่นเป็นทีมฮัลโหล
อุ้ยมันไม่ตายได้ไงวะ
อะไรย่ากูเชยโยนโอ้
โอป่าไม่มาเติมโอ
ไม่มาเธอเหลือเชยเอามันรอน้องใส่
ป่าไม่มาเติมเลย
ฮัลโหล
มัน
โอ
ยิงป้อม
เฮ้ยป๊อปบนเด้
เลิกเล่นแล้ววะป่าเจอป่าอย่างนี้ไม่ไหวจริง ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงเลย
หาเข้าให้แล้ว
เออเข้าให้แล้ว
เอาดิเอาดิเอาอีกเอาอีกเพิ่งจบฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อน
นี่เอาดิ
เชิญเชิญเอ้ยไม่ต้องช่วยไม่ต้อง
ไปฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อนฆ่าพ่อหนุ่มแขนโตก่อนฆ่าพ่อหนุ่มแขนโตก่อนเฮ้ยพ่อหนุ่มแขนโตมาแล้ว
เจอ solo queue ได้ โอ้ย
เฮ้ยตีเมอร์สามทางเอ้ยอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบตีเมอร์สามทางนี่โอ้วัยรุ่นจบแล้วอย่างงี้แพ้แล้วถ้าอย่างงี้แพ้แล้วถ้าอย่างงี้แพ้แน่เล่นอย่างงี้
อะไรมาทำไมเนี่ย มาทำไมเนี่ย อ๋อสตรีมเมอร์สามทางอ๋อโอเคโอเคโอเค เออเออเออกดยอมแพ้มั้งเลย
เฮ้ยกดยอมแพ้อะไรวะนะ โยนเกมดีกว่าเฮ้ยฮัลโหลกดยอมแพ้เฉยอะไรวะนะ
กดยอมแพ้เลย ถ้ารีมิกมาด้วยพี่เชอร์โคหูดับโอ้โห
โหตังเหลือว่ะเอาไปทำอะไรดีวะตังเหลือว่ะทำอะไรดีวะ
คือเชอไม่เคย เห็น เออทำไมดีวะ
เฮ้ยเอซูไอโอล้อมบอกว่าเกินไปว่ะ
The forest has
ตา
เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีก
everything you will ever need.
เฮ้ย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 โอ้ยสวยครับ
ฮุก
ไหวเวอร์ไหวเวอร์ไหวเวอร์มาดีมาดีเออโอ้โห
โอ้คุณเชอร้านอีกแล้วคุณเชอร้านอีกแล้วเกินไปมุ้ยอะ
ข่าวข่าวข่าวไม่ได้ร้านเลย
พาวพาวพาวเฮ้ยเอาป้อมมันด
เอาไหนวะพี่เชอ น่ะหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ไม่ถือว่ารูมาเข้าไปดิเข้าไปดิ
ิ เขาไม่ได้เฮ้ยอะไรอะเมดแล้วไหนไหนบอกเมดตีป้อมไงไหนบอกเมดตีป้อมไง
เร็วเชยยืนมองเร็ว เร็วเชยยืนเต้นให้กำลังใจ เอ้ยเปล่าเปล่าไม่ตีไม่ตีแล้วไม่ตีแล้วปล่อยเขาปล่อยเขา
The queen
โอ้ยเชย
is
เออดูดิดูดิเนี่ยแล้วก็มาจังหวะแบบสุดท้าย
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ เจมโคเอาหมดแค่นั้นน่ะก็บอกแค่นั้นว่าเจมโคเอาหมด
เออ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  น้ำแข็งน้ำแข็ง
ก็บอกแค่นั้นว่าเจมโคเกิดมาอีกเจมโค80ชีวิตอะพูดแค่นั้นพูดแค่นั้นดีกว่าว่าไปเจมโค8เฮ้ยเฮ้ยไอแพนต้าแพนต้าเอ้ยแพนต้าน้องน้องน้องช่วยหน่อยเอามาดิคาบอคาบอแพนต้าอ้า
เลิกใช้ได้ก็เลิกใช้นะโป ต้องเลิกใช้ก่อนนะโปอมตะนี่ต้องวางก่อนนะ
โอ้โหไม่ได้แพนต้ากูตายด้วยไอ้ทอนไอ้เด็กเขี้ย
อะไรหรออะไรหรอ
โอ้
อุ้ยเต้นเลย
เหี้ยเอ้ยไม่ได้แพนต้าแถมตายอีกโยนเกินทีไม่ไหวว่ะ
บอกแล้วว่าให้จบเกมก่อนค่อยปิดโปรโห
โอ้ สวย
โอ้ ฉันต้องได้ MVP แน่เลยอะเขินเลยวะ
โอ้โหร้องได้ MVP เฮ้ยดูเกมเป็นเปล่าวะถามจริงเถอะ
เฮ้ยพูดเกินไป
Do butterflies dream?
โอ้โหไม่น่าตายน่าได้โอ้โหแพนต้ากู
ทุกคนอย่าลืมกด report ด้วยนะคะอย่าลืมกด report ด้วยนะเขาใช้โปรแกรมโกง
เออฝากกด report ด้วยนะผมคนที่เล่นกาลีอ่ะกดไปเลย
เออเดี๋ยวเชียร์กดเอ้ยไม่ใช่
กดไปเลยกดไปเลยคนที่กาลีอ่ะ report ไปเลยครับผมคนนั้น
ไม่ใช่เดี๋ยวเชียร์กด report ก่อนใช้โปรแกรมโกง
report เลย report เลยเดี๋ยวผม report ก่อน เจตนาโยนโอเค
จริงนี่ใช้โปรแกรมโกงพูดเลย
เจตนาโยน
-1 คะแนน
ก่อกวนใช้โปรแกรมโกงโยนเกมเนี่ยติ๊กไปเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะแบนมากกว่าหนึ่งเหรอที่โกงว่ะ
อะไรอะไรอะไรฮัลโหลฮัลโหล
อะไรอ่ะโหเชียร์เอาไปให้แค่ข้อหา
อะไร